ธรรมจักกับปวสูตรเอวัมสุดตังเอกังสมัยยังพ,าพาระขาวาภารานาสียังวิหารติอศีปะตะเนมิคทาาเยตะต,ะตะราโขพระขวาปัญจะวะัคคีเยพิกขูอามันเตสิเทวเทเทวะเมพิกเวอ,อันตาปัพพาชิเตนะ,นะนะวิเสวิตพายโยจายัง กาเมสุกามะสุขันสิกานุโยโคหิโนคมโมโปชุนชิโกะอะนาโยอะทะอะนตถะสันหิโตโยจายังอัทาลิโกมาถานุโยโคทุโขอะนิโยอนนตถะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุปโพอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจากขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพยายะนิพพานายะสังวัตติกัตตมาจะสาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพยายะนิพพานายะสังวัตติอายเมีวะอริโยอัตถังคิโกมัคโณเสยยะทิทางสมาธิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวจาสัมมากัรมปโนสัมมา อาชีโวสัมมาวายามงสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิกเขเวมชิมาปฏิปทาตถานาเคนะเตนะอภิสัมพุทธาจากุจก,จกุกรณียาณกรณีอุปสามายะอภิญญายาสัมโพยาย,ายานิพานายะสังวตติอิทธังโขปนะพิกวขเวทุกครังอริยาสัจจังชาปิติทุกขาชาลาปิตุขานราณมปิตุขัาาขงโซกะปริ เทวทุตขาโทมานุสสานุนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปีฉังนะราพติตมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิคขเวทุกขาสมมุทโย อริยสัจจญาจาย,จยายังตันหาโปโนโปโนภาลิกานันทิราฆาสหคตาตตะระตะตะราพินันทีนีเสยถีทางกามตัญหาภาวะตัญหาดิพาวะตัญหาอิทงังโขปนณะพิขเวทุขานิโรธโอริยสัจจโยตัสายวะวันส ตันตันหายะอเสสะวิราคานิโรโทจาโคปตินิสนสกโคมุติอนารโยอิทังโคปนาพิขเวทุขานิโรธคามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจันายะเมวอาริโออัตถังคิโกมารโคเสยยะทีทังสัมมาทิิทสัมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติเมผิกเวบุเพานั้น yes. ุสุเตสุธรรมสุจักุมอุทัปปิธิญาณอุทัปปิิปัญญาอุทัปปิธิพิาอุทัปปิิอารโกอุทัปปิิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจสัจจังปาลินปาลินเยยันติเมผิกเวบุเพานั้นุสุเตสุธรรมสุจักุมอุทัปปิธิญาณอุทัปปิิปัญญาอุทัปปิธิพิา อุทัปทิิอารโกอุทติฏฐิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจสัจจังปะริญญาตันติเมพิขเวบุเพนันุสุเตสุธามสุจักขุงอุทัปฏทิฏญาณังอุทัปทิฏิปัญญาอุทปฏทิฏิวิญญาอุทัปทิิอารโกอุทปทิฏอิทังทุกขสุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพนันุสุเตสุธรมสุจักขุงอุทัปิปะทิฏวิญาณังอุทัปงโทปฏิทัง ทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตับตับพันติเมพิกาเวบุเพอนันุสุเตสุธเมสุตตะคุงอุทัปธิญาณังอุท <lawsuit royable. S 1> ัปธิปัญญาอุทัปธิปิจ่าอุทัปธิอโรโกอุทัปธิตังโขปิธังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกาเวบุเพอนันุสุเตสุธเมสุตตะคุงอุทัปธิญาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิปิจ่า อุทัปทิตอโรโกอุทัปทิตอิทังทุกขานิโรธนิโรโทอริยสัจจันติเมผิขเวบุเพอนันุสตเตสุธเมสุจักุงอุทัปทิตยา낭อุทัปทิปัญญาอุทัปทิศวิญญาอุทัปทิตอโรโกอุทัปทิศตังโขปะทิศทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตับพันติเมผิขเวบุเพอนันุสตเตสุธเมสุจักุงอุทัปทิศยา낭อุทัปทิปัญญาอุทัปทิศวิญญาอุทัปทิตอโรโกอุทังโขปะทุกขนิโโร อริยสัจจสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทาปิจานังอุทาปิปัญญาอุทาปิปิจาอุทาปิทิอารโกอุทาปิทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขุมอุทาปิจานังอุทาปิปัญญาอุทาปิปิจาร์อุทาปิทิอโรโกอุทาปิธิตังโขปฏิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ ภาเวตัพันติเมพิขเวบุเพอนั้นุสตเตสุธรรมสุจักุงอุทัปธิญาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิจาอุทัปธิอารโกอุทัปธิตังโขปฏิทางทุกขานิโรธคามิคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวบุเพอนั้นุสตเตสุธรรมสุจักุงอุทัปธิญาณังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิจาอุทัปธิอารโกอุทัปธิยะวักีวัจจะเมพิขเวอิเมสุ สตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตพังทวัตทาการังยัตถาตุตังภูตังยานทสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกเขเวสทเทวเกโสเกโลเกสมาลเกสพัมมะเกสสมามนพรมนิยาประชายญาสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุโทโธปัญปญจจายาสิงยัโตจักโคเมภพิกเวอิเมสุสตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตพังทาวาทาัาการังยถาภูตังยานาทัศนังวิสุวิสุทังอโหงสีอาถาหังพิกเว สัตเทวเกโรเกสมาราเกสพาม,มะเกสสม,มานพรม,มนียาปชายาสัตเทวมานุษยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธป,ปัจจัญญาสิงยานันจาปนาเมทัศนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายามันติเมชาตินติธานิปุนับ พระโวติอิธามาโวจะภะควาอัตตมานะปัญจวคิยาพิกขูพระควาโตภาสิโตอภพ,พินันทุงอิมมัสสะมิจะปนาเวยาการะนัสมิงกัญยามาเนอายัสสมาโตโกนทันยสสะวิราชังวีตะมะรังธรรมะาจาักขุงอุท่าปะทิตยังกิมจิ สามุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธะธรรม,มาติธร,รมมันติปวัติเตจักภะขาวตาธรรมะาจาักเกภุมมาเทวสัตวถามานุสาเวสุงอตามภะขาวตาภารานาสิยังอิสิปัปตเปตปัตเนมิคาทาเยมนุาตังธรรมะาจาักกังปวัติตังอปติวติยังสมานนะ วาพระราหะมานีวะนีนาวาเทวนาวามาเรนวาวาพระรหะมูนาวาเกเกนจิวาโลกสมิติภุมมานาังเทวนานัางสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธะมนุษาเวสุงจาตุมมหาราชิกาเทวนางสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธะมนุษาเวสุง ตาวติงสานางเทวนางส tamam ัตทางสุตวายามาเทวสัตธรรมานุสาเรสุงยามานังเทวนางสัตทางสุตวาตุสิตาเทวสัพพานุสาเรสุงตุสิตานังเทวนางสัตทางสุตวานิมานรตีเทวสัตธรรมานุสาเรสุงนิมานรตีนางเทวนางสัตทางสุตวาปารานิมิตะ วาสาวติเทวาสัทมานุสาเรสุงปารณิมิตะวาสาวตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวะภราหามากายยิกาเทวาสัทมานุสาเรสุงเอตัมภควตาภาราณะสียงอิสิปตเนมิคทาเยออนุตรังธรงธรมะจักกังปวัตติตังอปะติวติยังสมมามเนนะวาพระราหามเนเนนะวาเทเวนะ วามาเรนาวาพระหะมุนาวาเกนจิวาโลกสมิติอิติหะเตนะขาเณนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระหะมะโรกาสโทอภุคพคัขาขาชอายันจทะ,ะทัสะสทัสสสหศีโรกาทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปะเวทิอปปามานจะโอราโรอุภาโสโ,โเรเกปาตุระหูสิอติกรรมเมวะเทวนางเทวานุภาวังอัถโขพระวาอุทา,า,านังอุทานเนิอัญญาสิว,ะว,ะวะตัตตะโพลโกนทันโยโยอัญญาสิวตัตตะโพลโกนทันโยติอิติหิทังายสามโตโกนทันยสะ อัญญากลทันโยเตวะนามังอโหสีติ